สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวย มื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็สิพาไปตามแนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็ เข้า เลขวิ่งรูดสามน้อยเนาะค่ะ แล้วก็ เลขเจาะเฮาก็ไป ออกแต่เลขใกล้เคียงทั้งสามน้อยเนาะค่ะทั้งเฉพาะจิต ปกติแล้วก็พิเศษเนาะค่ะ เลขวิ่งเฮากับเข้า ปกติ พิเศษแล้วก็เฉพาะจิตเนาะค่ะ มื้อนี้มาฟังแนวทางจากอาจารย์เซียนซาอูกันต่อเนาะค่ะ ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดของฮานอยนี่เนาะค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันกับแอดเดอร์ค่ะ พี่น้อง FC ว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิมาให้แนวทางฮานอยมื้ออื่นนี่ตัวใดกะมาเบิ่งมาชมนำกัน เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็อยู่ในสายแล้ว ก็ มาไปฟังพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
ครับผม FC โอ้ FC เป็นไงเนาะ รูดอีกเอกวะเนาะมือเนาะมันกันวะเนาะมันเข้าแต่เลขวิ่งเนาะโอ้ยโมโหโมโห
เลขวิ่ง
โมโหยังขนาดเลย
เลขวิ่ง
เลขเขาเตอ
มันก็
วิ่งรูด
ได้อยู่วิ่งรูดแต่ว่าใกล้เคียงนี่เขาบ่จ่ายแหม
โอ้ย ใกล้เคียงเขาบใจเนาะโอ้ย697 692เนาะ FC เอ้ย นี่มันคักเรียก จะไหนคือมากใกล้เคียงเขาดอกก็ได้แท้ ตาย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  เลขไหม53เป็น52เนาะ
แม่น
42เป็น50โอ้ยเลขใกล้เคียง31กับ12สิมันก็ จะว่าไงถ้าสามตัวกับ692โอ้ยเอาพอดีเพื่อนนี่ละ FC มาจดเลขวิ่ง เลขเด่นเฮ้าวิ่งรูดเฮ้า เพื่อนเนี่ย ให้ FC เบิ่งพยายามแกะซอยกันเด้อเลขสามตัวเนี่ยเลขสามตัวมันจะเป็นแบบนี้ล่ะจะตลอดทั้งสิ้นนะ มาต่ำมือหนึ่งจะตึง
ต้องตามตึงจัก
สาเลขสามตัวนี่เลขสามตัวนี่ บางครั้งมันที่มีอยู่หกเด้มีอยู่ห้ามีอยู่สี่มีอยู่สามสุดเด้ มันบ่อยู่ตัวเด้
อืม
อาเซียนให้มันอยู่ตัวอยู่ดอกพยายามหามันอยู่ตัวเอาให้มัน แต่ถ้ามันเดินจริงๆนี่ละ หากจดบัญชีสัญญาณสิบ่ดีเด้ FC เอ้ยจดกันเด้อ
ค่ะค่ะ
มีคนติดต่อขอโทษให้มาติดตามกันไหม มีโอกาสที่ดอก จดวิ่งรูด และเลขวิ่งโลดของเราเนี่ยพรุ่งนี้แหละ87 87
87
รถเด้อ FC เอ้ย
วิ่งรูด87บ่
87เลขวิ่งโลด เลขวิ่งโลด87บ่มักคนกับวิ่งเอา มันสิอยู่รักไว้รักจิตละจัง เขาเห็นมือนี่ละเลข คุณกำเนิดเลยละ ไปติดฮอดเฉพาะเรียกมือนี่มันไล่รักมือตลอดเลยนะ เอาสองตัว สองตัว
สองตัว
เก้าสุดกา ที่ได้ขีดที่ดอกหนึ่งเอา75 85 95
สองตัวเดี๋ยวค่ะ สองตัว85
75 85 95
85 75 95 ค่ะ
86 96 97
86 96 97ค่ะ
14 15 16
14 15 16
ขีดเส้นใต้กา86
ค่ะ ขีดเส้นใต้
86 86
86
85
85
ละ86 85ละเอาตัวที่สามไป75 75
75
75นั่นละตามสุดนี่ละ86 85 75นี่ละเพราะว่าเอาตามเลขเด่นนั่นละ นี่นะ เอาสามตัว
ค่ะ สามตัว
สามตัวสามตัว สามตัว258
258
369
369
69 367
367
367 470 147 470 147
470 147
147 147 0 147 258
ตัวเด่น
7ได้258 258นี่ละตัว
258
เป็นห่วงมาเลย เอากันไว้367
367คือตัวกัน
367 367 369กับกันเด้อ369แต่ว่าตัวเน้น258เด้อ258เป็นตัวเน้น369
369
367เป็นตัวรอง ไล่ระดับลงมา3ดาว2ดาว1ดาวเด้อ เลข3ชุดนี่ไล่กันลงมาดาว1ดาวดาว3ดาว1นะ ละเลขวิ่งเข้ากัน ยีน่าเบิ่งเอา
ยังมื้อนี้ก็เข้าแต่เลขวิ่งเนาะ เลขจอก็เข้าใกล้เคียง
เลข โอ้ FC เนี่ย ถ้าประสบจังว่ามันเขานะมันก็เขาที่ดีเรียกกันทั้งที่นะ
ก็เข้ามาหลายมื้อแล้วเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า ใกล้เคียงนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะอาจารย์
กามาอยู่ดอกมือกับพี่เปอร์เซ็นต์อยู่ดอกโอเคอยู่ดอกมือนี่ เขาเต็มเต็มมือนะ นี่มันก็โอเคได้เนี่ย758 595นี่86 96 97นี่1415นี่เป็นโอเคได้เลขอยู่ระดับของฮานอยนี่เลขสูงนะ
ค่ะ
บ่สูงเกินบ่ เพราะว่าตัวนั่นจะเห็น15 16เนี่ยมันก็บ่สูงเกินมันอยู่ระดับปานกลางนี่นะ วิ่งรูดก็ได้ยี่ดอกเอื้อนก็ได้ แต่ก็เจ็ดนะ ที่เอาไปตัวเลขกัน5ตัว6ตัวเนาะ6ตัวมันก็ถือที่ดอกเอาไป ก็จะไปจ้าอีกเนาะ FC ก็ได้
เอาซ้ำนี่ล่ะ
อยากจะหา ถ้าจะจับเองก็จะเอาหาอยู่ อันนี้ก็ดีแล้วล่ะที่จริงนี่ สิให้6ชุดเนี่ยเพราะว่า6ก็เลยมาคิดว่ามันเป็น3น้อยเนาะ3น้อยเนาะ3 น้อย
ค่ะ สามน้อยสี่น้อย
อันนี้เอาสายตรงเนี่ย
สี่สามน้อยสี่น้อยพุ่นแล้วทั้งเฉพาะจิต
อันนี้มันสายตรงเนี่ยสายตรง FC สิเด่น สิมักสุดได้ล่ะ มักสุด6เลข6ล่ะมันไม่เป็นสุดไปสุดมันจะได้อยู่นี่ เลขบ่ได้มั่วเด้ เป็นหลักอยู่เข้าใจด้วย FC หลัก5หลัก6หลัก1จังซี่เป็นหลักอยู่
ค่ะ
ครับเพิ่มตามเลขเด่นเท่านั้นละ ก็ใช้ตามเลขเด่นนั่นละ แต่ว่ามันใจ85นี่ละ5 8 5เนี่ยในบ้าน3ตัวเนี่ยเลข3ตัวมันจะเข้า2ตัวจังซี่ละ มันจะโดยมากมันเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
มันติดตึ๊บที่ดอกนั้นครับนั่นนะให้เราไป FC คนละ5 บาท10 บาท 6 บาท 3 บาทไป ที่ได้ที่ได้ของต้นเป่งมาเนาะ
ค่ะ
โอ้ฮอนฮอน FC เอ้ยมื้อนี้ฮอนครับ เด็กห้าน้อยก็ถือ เป็นตัววิ่งรูด แล้ว FC เขาติดตามไปว่าเลขเจ้าของเต็มวิ่งรูดกับแม่นอยู่เด้กับผู้เพิ่นมักวิ่งเนาะ
ค่ะ
มักเต้นท่าก็ที่วิ่งใกล้เด็ก
เอาเสียงห่วมจิไป
FC
เสียงห่วมจิไป
เขียนที่นี่บ่ เอา
ทวนให้พี่น้อง FC เฮาฟังอีกจักเที่ยแหน่อาจารย์
ที่บอก ทั่วแล้ว เลข คือ8ปีเด้อ8 7 ตัว 5 5 8 6 9 6 9 7 1 4 1 5 1 6 3ตัว2 5 8 3 6 9 3 6 7 4 7 0 1 4 7แต่ส่งตัวคนมันปังปังกับเพื่อนนี่ละที่เลย โลกมันกับเพื่อนนี่ละ ผมบ่ได้รัฐบาลก็มาเอาน้อยนี่ละ
ค่ะ เสียงกับบ่อยากดีแล้วเนาะค่ะ
เดี๋ยวก็ไปเอาแค่นี้ขอให้สุขสุขกันมันเด้อ สวัสดีสวัสดีจ้า FC
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอูที่มาให้แนวทางฮานอยของเฮามื้อ อื่นนี่เนาะค่ะ พี่น้อง FC กะ เบิ่งเอาไว้เด้อค่ะ ถ้ามากกะจัดนำอาจารย์เซียนซาอูเด้อค่ะ เลขวิ่ง ของอาจารย์เซียนซาอูก็มี8กับ7เนาะค่ะมื้ออื่นนี่8กับ7เจาะเพิ่นก็มีให้มาหกคู่หกหาง เฮาก็เล่นตั้งแต่ตัวเลขวิ่งเลขเด่นก็ได้ว่าซั่นอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นว่าสำหรับ3ตัวเพิ่นก็เน้นให้คือ258เนาะค่ะ ตัวร่องก็คือ369แล้วก็367นี่ล่ะค่ะเลข3ตัวสำหรับ2ตัวเพิ่นก็เน้นให้85 75 86เนาะค่ะ FC มากระจัดขัดกับพานทั้งช่องเฮากับเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถือกับบ่ว่ากันสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้อง FC เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง FC เฮาก็ได้สวัสดีค่ะ